คลิปนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ do นะคะ Do แปลว่าทำ Do เป็นได้ทั้ง verb หลักและก็ verb ช่วย ถ้าเป็น verb หลักแปลว่าทำ ถ้าเป็น verb ช่วยไม่มีความหมาย Do ถ้าอยู่ใน verb หลักก็อย่างเช่น I do homework ฉันทำการบ้าน I do housework ฉันทำงานบ้าน นั่นแปลว่าทำ ทำงาน ทำให้เสร็จนะคะ Do ทำกิจกรรมก็ได้ค่ะ I do exercise ฉันออกกำลังกาย แต่ถ้าอยู่ใน verb ช่วยก็คือจะอยู่ในประโยคคำถาม อย่างเช่น คุณชอบอะไร What do you like? คุณต้องการอะไร What do you want? เห็นไหมคะ ว่าในสองประโยคนี้ do ไม่มีความหมายแต่มาใส่ให้ประโยคสมบูรณ์ค่ะ สองประโยคนี้กริยาหลักก็คือคำว่า like กับคำว่า want Do ยังสามารถนำมาขึ้นต้นประโยคคำถามที่ลงท้ายว่าไหม หรือไหม อย่างเช่น คุณชอบกินมะละกอไหม Do you like to eat papaya? คุณชอบกินแอปเปิลไหม Do you like to eat apple? คำตอบในการถาม do ก็คือ 2 อย่างเท่านั้น Yes, I do. No, I don't. คำว่า do มาบวกกับคำว่า not ก็คือ don't หรือ do not แปลว่าห้ามหรืออย่า Don't touch ห้ามสัมผัส ห้ามแตะ ห้ามจับ Don't open the door ห้ามเปิดประตู ถ้าเราบอกว่า ฉันไม่ชอบ ก็คือใช้ do บวก not ในประโยคปฏิเสธนั้นได้เลยค่ะ อย่างเช่น ฉันไม่ชอบ I don't like ฉันไม่ต้องการ I don't want ฉันไม่มี I don't have เห็นไหมคะว่า do ใช้ไม่ยากอย่างที่เราคิด ขอให้เราเข้าใจค่ะ